สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่แปดเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับเริ่มต้น สัปดาห์ใหม่วันใหม่นะครับแล้วอีกไม่นานในสักพักหนึ่งสังเกตเดี๋ยววันคืนมันไวนะฮะเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าวันศุกร์อีกแล้วนะฮะนี่แหละนะครับวันนี้ต้นสัปดาห์นะครับทำอะไรวันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับมันจะเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลากหลายอย่างแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ดาวพระจันทร์นะครับโคจรนะครับย้ายมาอยู่ในราศีธนูนะครับอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะครับย้ายช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็ช่วง กลางคืนกลางคืนมืดๆนะครับก็จะมีดาวพฤหัสย้ายนะครับดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมันสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นดาวใหญ่นะครับหลักๆดาวใหญ่ๆในโหราศาสตร์นะครับมันเขาเรียกดาวตรีเทพนะครับคือพฤหัสเสาร์ราหูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมพูดถึงเสาร์พฤหัสราหูย้ายเออมันสำคัญลองดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิปพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามันเริ่มที่จะมา spark กับคนทั้งสิบสองราศีมันจะเกิดทั้งเรื่องเงินเรื่องงานการเปลี่ยนแปลงมาอีกรอบแล้วนะฮะมันเป็นอย่างนี้แหละนะชีวิตเรานะครับ เมื่อดาวใหญ่ๆย้ายนี่มันจะไม่เงินไม่งานไม่ความรักไม่สุขภาพนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ดีก็แย่อะไรประมาณนี้ได้เลยนะโอเคนะฮะวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีนะครับเลยพูดมากได้นะครับฉะนั้นก็วันนี้เรื่องของเลขมงคลนะฮะมีดังนี้ครับมี เริ่มเลยนะฮะมีเลขแปดนะครับที่ใช้ได้นะครับแล้วก็ต่อมาคือเลขสามนะครับแล้วก็เลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขห้านะครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่เอาไม่เอานะฮะแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้นะครับเริ่มเรียงลำดับเลยนะครับวันนี้สีม่วงนะครับใช้สีม่วงนะสองคือสีเทานะครับสามคือสีเขียวนะฮะแล้วก็สี่ครับคือสีฟ้านะครับที่ใช้ได้นะวันนี้เลี่ยงๆนิดนึงนะครับวันนี้เราไม่ค่อยเอาสีแดงกันนะครับพยายามอะไรที่แดงๆไม่เอานะก็เอาไว้สักวันหนึ่งแล้วกันนั่นเองนะครับมีคลิปผมทำคลิปเรื่องของเจ็ดสัญชาตญาณนะครับหรือว่าคุณสมบัติคนที่มีเซนส์นะครับบางคนฟังไปแล้วนะก็มีเขียนอะไรเขาลองอ่านคอมเมนต์นะฮะ เวลาที่ผม ทำคลิปอะไรพวกนี้นะครับผมชอบลองสังเกตนะลองไปอ่านคอมเมนต์แต่ละคนนะครับมันจะมีคล้ายๆกับเรานะฮะผมก็เลยทำว่าคนที่มีเซนส์ sixth sense เนี่ยนะครับหรือมีสัมผัสที่หกอะไรเงี้ยครับจะมีคุณสมบัติหรือมักจะเจอเรื่องอะไรหรือว่ามักจะมีเหตุการณ์อะไรคล้ายๆกันนะครับมีอยู่เจ็ดข้อนะฮะเราลองดูนะแล้วผมก็บอกว่าถ้าใครที่แบบเกินสามข้อนี่ก็ถือว่าตัวเองมีมีเซนส์นะครับคำว่าเซนส์นี่ไม่ใช่แบบความบังเอิญนะบางคนบอกว่าเซนส์ผมมันมีเจ็ดข้อมันมีข้อนึงเหมือนกับว่าฝันแม่นอะไรเงี้ยนะครับฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้านะฮะแล้วก็ไม่กี่วันก็เกิดสิ่งนั้นนึกออกไหมฮะหรือเซนส์อีกอย่างคือแบบฝันเห็นสถานที่ในสถานที่หนึ่งครับที่เราไม่เคยไปมาก่อนและไม่เคยได้ดูทีวีอะไรมาก่อนอะไรด้วยนะฮะแล้ววันดีคืนดีเราก็ได้ไปในสถานที่นั้นอะไรเงี้ยนะเคยไหมฮะหรือไปสถานที่ที่เออรู้เลยว่าตอกซ้ายขวาจะเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออีกอย่างคือเหมือนกับว่าเอ่อเรียกมีเซนส์นะครับคือประเภทแบบ เวลาที่พูดอะไรแล้วสิ่งนั้นมัน อยู่ดีก็พูดอะไรขึ้นมาสักสักประโยคนึงนะครับแล้วสิ่งนั้นมันก็แม่นเฉยเลยนะอยู่ดีบอกว่า หกสี่นะครับอะไรเงี้ยนะแล้วอยู่ดีมันก็เออเราก็ไม่รู้ตัวแล้วเราก็ไม่ใช่พวกแบบใบ้หวยอะไรด้วยแล้วอยู่ดีมันก็เกิดอะไรกันนะฮะเออประมาณนี้นะหรือบางทีจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็มีนะครับเหมือนกับว่าขับรถอยู่แล้วรู้สึกว่าวันนี้ไม่น่าไปเส้นไม่น่าไปเส้นทางเนี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะไรเงี้ยนะฮะหรือวันนี้ใจคอไม่ดีเลยในเรื่องงานมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยแล้วมันก็มีจริงๆนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองเข้าไปฟังดูนะครับมันก็มีหลายๆคนที่มีอะไรคล้ายๆกันนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูดวงนะครับสิบสองราศีกันเนาะวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับเข้าเข้าใน เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะครับ ดูดวงครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับสามราศีนะฮะเริ่มที่กรกฎก่อนนะครับในวันนี้ครับคนกรกฎมีเรียกความขลุกขลักนะฮะอ่าวันนี้นะจำไว้นะผมว่าเดี๋ยวผมจะพูดประมาณสักวันสองวันนะครับวันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับมันมีความขลุกขลักนะครับทั้งเรื่องของงานแล้วก็การรับผิดชอบหรือว่าจากการติดต่องานนะครับวันนี้ไม่ง่าย มีอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะครับเข้ามาแล้วก็ เอออย่างนะครับในช่วงวันนี้ต้องระมัดระวังเรียกว่าเพื่อนร่วมงานนะครับอาจจะทำให้เราแบบ อารมณ์เสียนะครับเอาของหัวร้อนของขึ้นประมาณนี้นะฉะนั้นวันนี้เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยทำอะไรที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นะครับเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราไปติดต่องานหรือว่าคนที่มาติดต่องานอะไรกับเรานะครับใจเย็นๆนะครับบางทีมันก็มีบ้างบางทีมันก็ไม่ใช่ต้องแบบราบรื่นทุกวันอย่างเงี้ยนะแต่ว่าวันนี้มันดีอะไรก็ลุกกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆคือมีเรื่องให้ขุ่นเคืองอารมณ์นะครับแต่อย่าไปซีเรียสนะไม่ใช่โอ้โหทั้งวันวันนี้ต้องแย่แน่นอนไม่ครับมันแค่เป็นบางช่วงมันมาเป็นระยะระยะมากกว่าแต่ก็จะแก้ปัญหาต่างๆได้แค่ใจเย็นๆแล้วก็อารมณ์อร่วยมันคือปัญหาจุกจิกไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับมันก็จะเรียกว่ารักษาอารมณ์ของเราได้ได้ดีนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินนะครับในช่วงวันนี้ต้องระมัดระวังสิ่งหนึ่งคือหนึ่งนะครับมีเหตุให้เจอของที่ต้องการแล้วก็ซื้อเลยนะครับหรือว่าสองนะครับ จะพิจารณาไม่ถ้วนถี่นะครับแล้วก็ซื้อเลยพวกนี้นะครับมันจะเจอของที่มีตำหนิได้ฉะนั้นก็ต้อง safe safe ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงแล้วกันนะในเรื่องของการใช้เงินนะครับแล้วก็ในวันนี้ปัญหาเดิมๆมันยังคาราคาซังอยู่นะครับจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มันก็จะทำให้เราต้องเข้ามาแก้ปัญหาหน่อยนะครับฉะนั้นเงินการงานนะครับมีอุปสรรคนะวันนี้นะคือไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากที่จะแก้ไขนะครับมันกลางๆนั่นแหละนะแล้วก็ วันนี้อีกอย่างนะครับคือเรื่องความรักนะผมห่วงถ้าใครที่แบบมีคู่นะครับวันนี้ระวังทะเลาะหรือมีเหตุให้แบบขุ่นเคืองอารมณ์มีเรื่องไม่ค่อยสบายกายใจอะไรกันบ้างแค่นั้นเองไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าบางทีมันก็เหนื่อยกับเครียดกับงานแล้วเนาะแล้วมันก็จะไปเจอเรื่องความรักอีกมันก็จะมึนๆนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ระวังอารมณ์เป็นพิเศษหน่อยนะอะไรก็เหมือนก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะฮะแล้วก็ข้อดีอ่ะมีข้อดีๆบ้างนะครับปัญหาที่คาราคาซังที่เราจะเข้าไปแก้มันจะจบมันจะบทสรุปนะฮะแล้วก็มีคนช่วยเหลืออ่านี่ค่อยดีหน่อยนะครับเราไปถึงเรื่องของข่าวดีๆเกี่ยวกับญาติพี่น้องข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินนะครับนะก็ก็ถือว่าโอเคแหละนะก็มีมีดีมีร้ายบ้างนั่นเองนะฮะแต่ก็ไม่มีอะไรน่าซีเรียสเกินไประวังอารมณ์อย่างเดียวแล้วก็คำพูดวาจาถ้าไม่จำเป็นหรือไม่ไม่แน่ใจอย่ารับปากอะไรง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของคนที่โสดนะครับในวันนี้พูดคุยอะไรกับใครก็เรียกว่ามีความสุขอะนะเอางี้ดีกว่านะครับคือมันสามารถช่วยเหลือดวงมันเสริมกันมันก็เลยเกื้อกูลกันนะครับฉะนั้นวันนี้คุณคุยกับใครอยู่ก็มีโอกาสที่จะคุยและสนิทมากยิ่งขึ้นหรือแก้ปัญหาให้แก่กันและกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับเติมกำลังใจให้แก่กันและกันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ในวันนี้ท่านที่ป่วยไข้ไม่สบายนะครับจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นแต่ทั้งนี้ครับท่านที่เรียกว่าดูดีๆอยู่นะครับวันนี้ระวังเรื่องของภูมิแพ้ใครเป็นภูมิแพ้นี่ต้องดูดีๆบางคนแพ้อาหารบางคนแพ้ฝุ่นแล้วก็แพ้อากาศอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นวันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องของสิ่งที่จะทำให้เราเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาได้นะครับอย่าใกล้อย่าใกล้มันนะฮะแล้วก็อีกอย่างครับมีโอกาสที่จะได้กินของอร่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้ดวงจะท้องไส้ปั่นป่วนฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเซฟเรื่องของ การกินด้วยนะครับเลือกร้านหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็อะไรต่อมา โอเคหมดแล้วนะครับ ท่านที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือการ เรียกว่าจุกเสียดแน่นท้องเหมือนกันนะครับอึดอัดนั่นเองนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษนะฮะราศีสิงห์นะฮะในช่วงวันนี้พื้นดวงผมว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภฟลุกๆนะครับบางทีโชคลาภคนราศีสิงห์ไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวมันคือเรื่องงานก็ได้มันคือเรื่องของคนช่วยเหลือก็ได้มันคือเรื่องของข่าวดีๆที่เรารอคอยก็ได้นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ การเดินทางระยะสั้นๆมีอุปสรรคนะครับฉะนั้นใครที่จะต้องนัดหมายนะฮะอาจจะเจอแบบรถติดกลางทางหรือไม่ก็คนที่เรานัดนะครับมาช้านะครับหรือว่าบางทีมาเร็วเกินทำให้เราไม่ได้เตรียมความพร้อมเลยนะครับบางทีเขานัดหมายอะไรแล้วเขามามาเร็วเกินนึกออกไหมฮะแล้วเขาก็เข้ามาหาเราเลยโดยที่เรายังไม่ถึงเวลานะครับมันก็จะกลายเป็นว่า ยุ่งยุ่งวุ่นๆหน่อยนะครับคือมันเครียดวันนี้ระมัดระวังเรื่องการนัดหมายแล้วกันนะฮะแล้วก็ข้อดีอย่างครับของคนราศีสิงห์คือการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆและความคาดหวังนะครับที่เราตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จวันนี้จะดีได้รับมอบหมายหน้าที่การงานใหม่ๆมีการปรับเปลี่ยนแผนงานบางสิ่งหรือมีการดำเนินงานอะไรที่เราค้างคาอยู่นะครับมันจะทำได้ดีด้วยนะครับวันนี้เป็นวันดีเรื่องงานแล้วก็เรื่องการเงินนะฮะแต่มันจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึงนะครับระวังท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้เตือนนิดนึงนะครับวันนี้ทำอะไรช้าๆนะเพราะว่าเหนื่อยง่ายอย่าทำอะไรที่เหนื่อยเยอะเกินนะครับถ้าเหนื่อยแล้วมันแน่นหน้าอกพอแน่นหน้าอกแล้วมันยุ่งนะฮะบางทีเราก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแต่ทั้งนี้นะทั้งนั้นนะฮะวันนี้อย่าเหนื่อยง่ายวันนี้ออกไปข้างนอกบ้านจะใช้เงินเยอะเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าใช้เงินเยอะปกติออกไปนอกบ้านก็ต้องใช้อยู่แล้วไม่ครับวันนี้ใช้เงินเยอะเป็นพิเศษเลยฉะนั้นซื้อข้าวของอะไรวันนี้ก็ต้องมีสตินิดนึงนะแต่ผมเชื่อว่ามีสติเยอะคนราศี สิงห์นะครับยิ่งอายุเยอะนะยิ่งสุขุมมากเลยนะครับจะเป็นคนละคนกับสมัยวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหแบบกากันนะหรือว่าเกรี้ยวกราดอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าพออายุเยอะเนี่ยแบบกลายเป็นสุขุมคัมภีรภาพนะครับดูน่าเกรงขามแล้วก็ระแวดระวังระแวงจนกลายเป็นว่าเรื่องก็กลัวนู่นกลัวนี่ไปพอสมควรเหมือนกันนะฮะโอเคครับวันนี้ก็ต้องทำอะไรช้าๆแล้วกันนะแล้วก็อย่างครับเรื่องของความรักนะครับคนนี้ทั้งคนโสดและคนที่ไม่โสดสองฐานะนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในการพูดคุยกับแฟนเราหรือว่าคาดหวังอะไรก็เรื่องความรักได้อยู่นะครับ สุขภาพร่างกายโดยรวมอีกอย่างหนึ่งนะฮะวันนี้ที่ต้องระมัดระวังนะครับคืออาการไมเกรนขึ้นหรือว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นั่นเองนะครับโอเคต่อมาชาวราศีปุ๊บ กันนะฮะผู้ที่เกิดในราศีกันนะครับกันนะโอเคมีดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆดีด้วยดีมากการพบปะผู้คนวันนี้ดีมากใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมหรือว่าจะคาดหวังนะครับเรื่องของการเงินการทองนะครับดีมากนะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือตัวเราเองนะฮะในช่วงวันนี้คือหนึ่งนะครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับกดดันเรานะครับข้อสองวันนี้หลงหลงลืมลืมนะครับมีอีกวันหนึ่งนะวันก่อนเพิ่งหลงลืมลืม หลุดนู่นหลุดนี่เล็กๆน้อยๆอะไรได้เพราะฉะนั้นต้องแม่นยำในข้อมูลที่เราต้องทำหรือว่าหน้าที่การงานของเรานะครับจริงๆวันนี้นะครับมีสติดีๆแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะมีข่าวดีนะแต่ว่าดวงครึ่งวันแรกนะครับมันจะดูนิ่งๆนะฮะคืออาจจะยุ่งๆวุ่นวายแต่ก็มันก็ยังไม่ได้อย่างใจสักเท่าไหร่นะฮะแต่พอสักบ่ายแก่ๆไปแล้วนะครับหรือบ่ายๆไปแล้วอะไรพวกนี้นะฮะก็จะเริ่มที่จะมีสัญญาณดีๆนะครับเข้ามานะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะสปีดช่วงงานช่วงเช้าอาจจะยังหนืดๆนะฮะไม่รู้มันค้างคาเส้นเอ็นเส้นกระดูกอะไรก็ตามมันอาจจะอืดๆฝืดๆอยู่นะฮะมันยังไม่ขยับนะครับแต่ช่วงบ่ายแก่ๆหรือบ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะเรียกว่าเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับเครื่องร้อนช้านะราศีกันเครื่องร้อนช้าจุดติดได้ยากนะครับกว่าแต่ถ้าจุดติดแล้วเนี่ยโอ้โหพรึบเลยนะครับฉะนั้นก็ขยันเต็มที่ได้เลยนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดคนไม่โสดนะครับช่วงนี้ก็วันดีนะผมว่าใครที่โสดก็จะมีคนเข้ามาหรือว่าเข้ามาอยู่แล้วแหละนะแต่ก็คุยกันได้โอเคนะฮะแต่จริงๆเอาจริงคือ ราศีกันเขาเรื่องจะว่าเรื่องเยอะคงไม่นะผมว่าเลือกค่อนข้างเลือกนะครับเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่ฉะนั้นถ้ายังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องไปรีบตัดสินใจนะครับสำหรับคนโสดแล้วตั้งใจจะมีคู่มีแฟนนะฮะและมีคนเข้ามาในช่วงนี้ก็ถ้ายังไม่รู้สึกประทับใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ก่อนนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ต้องเอางี้เลยเอาจริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยว พออยู่หรือคบกันไปแล้วโหมีจุดตำหนิแล้วคุณก็จะตำหนิไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับตลอดเวลาเลยฉะนั้นเอาอย่างนั้นเลยนะมาตรฐานสูงนะฮะโอเคนะครับ เลยแต่งงานช้านะครับคนราศีกันแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนหรือมีคนที่เรารักและผูกพันนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการพูดคุยในการให้กำลังใจกันในการที่จะแก้ปัญหาให้ให้กันและกันอะไรพวกนี้ก็ก็ค่อนข้างดีนะครับเรื่องของความรักกับคนที่มีคู่มีแฟนสุขภาพร่างกายวันนี้ปวดหัวไมเกรนขึ้นเหมือนมีอะไรเจาะหัวเลยนะ จี๊ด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 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ปวดท้ายทอยนะครับปวด ปวดหลังคอบ่าไหล่อะไรประมาณนี้ได้นะครับจริงๆช่วงนี้ผมว่าเป็นวันที่เคลียร์อะไรก็ดีนะจริงๆวันวันนี้วันจันทร์นะครับก็เคลียร์งานเคลียร์ปัญหาเคลียร์บ้านบางคนอยู่บ้านทำงานที่บ้านหรือเคลียร์อะไรก็ตามนะครับวันนี้วันที่เคลียร์จะดีที่สุดนะฮะแล้วก็เรื่องของถ้าอยู่ในวัยสวครับระวังเรื่องท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของดาวอาทิตย์มันคือสายตานะครับแล้วมันอยู่คู่กับดาวอังคารด้วยนะครับฉะนั้นระมัดระวังเรื่องสายตาเป็นพิเศษหน่อยดูแลร่างกายพักผ่อนให้เยอะๆแล้วก็หยุดแล้วเบาในการใช้สายตานะครับจ้องแสงจากหน้าจอบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะป่วยได้แล้วก็ไมเกรนขึ้นปวดหัวนะครับโอเคมาดูบทสรุปครับคนราศีกรกฎก่อนนะฮะอย่างแรกครับคือเรื่องของ ทำกิจกรรมหน้าที่การงานใดก็ตามนะครับก็ต้องระมัดระวังวันนี้จะขลุกขลักก่อนนะครับแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ทีหลังอ่ามันจะมีวิธีไอเดียมันจะมาที่หลังแต่มันคุณต้องเจอปัญหามาเป็นคลื่นลูกแรกก่อนเสมอเลยนะครับแทบทุกเรื่องนะเงินงานความรักสุขภาพหรือโชคลาภอะไรก็ตามนะครับมีอุปสรรคมานะครับเป็นคลื่นลูกแรกเสมอเลยแล้วก็เดี๋ยวคุณจะแก้ได้แล้วก็เสน่ห์นะครับวันนี้เสื้อผ้านะครับคนราศีกรกฎนะครับเสื้อผ้าสีสันสว่างสดใสหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงคนราศีสิงห์นะฮะในช่วงวันนี้นะครับเรียกว่าเสน่ห์ของราศีสิงห์นะครับอยู่ที่หนึ่งเสื้อผ้าวันนี้นะครับเน้นทูโทนสองสีนะครับแล้วก็ใช้หน้ากากอันที่เราถนัดถนัดหรือว่าใช้หน้ากากอันที่เราเด่นๆนะครับหรือถ้าไม่ใช้หน้ากากก็ใช้ลิปสติกที่เด่นๆเข้าไว้นั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้มีภารกิจหลากหลายอย่างนะครับที่ต้องทำพร้อมๆกันนะครับบางครั้งอาจจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำแล้วก็โดนใช้ไว้วานทำอะไรอยู่แล้วก็งานที่เกี่ยวกับครอบครัวอะไรอีกนะฮะวันนี้ดูยุ่งๆเป็นพิเศษนิดนึงนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่อยู่ในราศีกันนะครับเออวันนี้คนราศีกันวันนี้ถ้าแต่งหน้าวันนี้แต่งหน้า อ่อนๆนะครับแต่งหน้าแบบละอ่อนละอ่อนเลยประมาณนี้ได้เลยนะแล้วก็เสื้อผ้านะครับวันนี้นะครับเน้นเสื้อผ้า ลายลายเข้าไว้นะครับเน้นความลายจะลายลายอะไรก็ได้นะหรือโลโก้หรืออะไรก็ตามนะครับจะดีเป็นพิเศษนะครับเน้นความลายลายเข้าไว้นะแล้วก็เรื่องของ หน้าตานะครับวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นิดหนึ่งนะครับจริงๆมีโอกาสทำบุญบ้างนะผมว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของมูลที่ดวงตา แล้วก็ทำบุญนะค่าน้ำค่าไฟคือแสงสว่างนะครับผมห่วงเรื่องของไมเกรนเรื่องของระบบความดันแล้วก็เรื่องของสายตาคือดาวอาทิตย์ช่วงนี้มันทำมุมเสียกับคนราศีกันเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มันคือเรื่องของระบบเลือดแล้วก็เรื่องของเอ่อเส้นประสาทแล้วก็เรื่องของดวงตานะครับเป็นห่วงนะครับโอเคนะครับจบแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามมากๆแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้นะครับช่วงกลางคืนนะครับขอให้นอนหลับสบายนอนหลับฝันดีเนาะแล้วก็ฟังคลิปนี้ช่วงวันจันทร์ก็ขอให้เป็นวันที่ มีความสุขแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จนะครับจำเป็นนะทำอะไรก็ทำอะไรมันเหนื่อยยากลำบากไม่จริงๆคนทั้งทุกๆราศีเลยจริงๆก็ว่าได้นะครับไอ้เหนื่อยยากลำบากไม่ค่อยซีเรียสหรอกนะครับเพราะมันเจออะไรลำบากมากกว่านี้แหละแต่ขอให้ผลสำเร็จมันเกิดมันก็คุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะครับก็ขอให้เกิดสิ่งนั้นกับตัวเราทุกๆท่านนะครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ